สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาอยู่กับในช่อง เมแป้งนะ แล้วก็จะทำเรื่องป้าข้างบ้านละกัน ป้าข้างบ้าน เมื่อฉันไปบ้านแม่ และป้าข้างบ้านชอบเสือก ฮอย เข้าบ้านดีกว่า นั่งรอเดี๋ยวก็มีคนมาเที่ยวหาเองแหละ เฮ้ย วันนี้ไปหาเมย์ดีกว่า อุ้ย เดินไปร้านรถก่อน เหาะเลยก็ได้ อุ้ย เอาแล้วรถบ้านนี้หายไปไหนวะ โอ้ย ซื้อรถดีกว่า คันไหนดี ว้าว มาทุกคนไปกัน ปุ๊บ อุ๊ย รถชนอีกแล้ว ขับตามก่อน จะมาชนเหรอฮะ เฮ้ย คู่กรณี ทำไมขับชนแล้วก็ไม่นี่เหรอ โอ้ นี่ก็ชนจังเลย ขออภัยในเสียงรบกวน โอ้ ถึงสักที ขออภัยในเสียงรบกวน อยู่บ้านนี้แหละ อ่ะคุณ กุญแจ เดี๋ยวคุณเอาคันขาวไปนะ ฉันจะเอาคันฟ้าไป โอเค เดี๋ยวถ้าผมไปทำงานแล้ว ผมจะเอาคันนี้ไป นะคะ อันนี้กุญแจ กุญแจ แลกกุญแจกันเลย ช้า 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 ช้าหน่อยแน่ ช้า เรื่องที่จะบอกว่าจะพาเด็ก เรื่องที่แบบว่าบอกว่าเด็กจะเข้าค่ายลูกเสือ ไปทุกคน ขออภัยในเสียงรบกวน ไม่มีอะไรหรอก ไปเถอะ แล้วเรื่องที่คุณจะไปเข้าค่ายลูกเสือล่ะ พาเด็กไป อ๋อ ฉันจะไปวันพฤหัสน่ะ วันนี้เพิ่งวันจันทร์เอง วันนี้คุณลาเหรอ ใช่ วันนี้ฉันลา 1 วัน วันอังคารคุณก็ลาสิ วันพุธคุณก็ลาสิ พฤหัสคุณไป กลับวันอาทิตย์เลยเหรอ ใช่ ใช่ คุณ ผมไปทำงานก่อนนะ คุณ เดี๋ยวฉันจะออกไป จะพาเด็กไปดูชุดลูกเสือ ไปก่อนนะ จะไปดูเด็ก โอ๊ย นี่แก แกรู้ไหมว่าอีเมย์อะมันท้องอะ จริงสิ จริง เฮ้ย จริงเหรอ โอ้ย อีเมย์อะมันท้องมีพ่อด้วยนะ จริงเหรอ ฉันเพิ่งรู้นะเนี่ย โอ้ย ดีก็เหมือนกัน เฮ้ย แก แก รถของอีเมย์ปะ เพราะว่าอีเมย์อะมันมีผัวแล้วนะ มีผัวคนใหม่อะ เพราะว่าทิ้งไอ้บอยไปแล้ว เฮ้ย ใช่เหรอ ใช่เหรอ ฉันอยากรู้จังเลย บ๊ายบายทุกคน ป้าข้างบ้านชอบเสือก โอ๊ย อีนี่ชอบเสือกเลย บ๊ายบาย